สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบมาแนะนำบ้านเดี่ยวนะคะที่ไปแฟชั่นไอส์แลนด์เพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เราอยู่กันที่เมอร์ราญา เพลสนะคะ คู้บอนรามอินทราบ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านนะคะไม่ชนใครค่ะ แล้วก็ถนนหน้าบ้านนะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ บรรยากาศโครงการก็ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ ตัวบ้านห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ 100 เมตรค่ะ บ้านอยู่ถนนเมนหลักเลยนะคะ ต่อมาค่ะเราไปชมในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านนะคะ สามารถจอดรถในบ้านนะคะ ได้ถึง 3 คันเลยค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นการที่ตกแต่งนะคะ แล้วก็ built-in ทั้งหลังค่ะ บอกเลยว่าค่า built-in นะคะ หลักล้านเลยค่ะ ชั้นล่างนะคะ ก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และอันนี้คือห้องนอนชั้นล่างนะคะ ที่อยู่หน้าบ้านซึ่งเจ้าของก็ต่อเติมเพิ่มค่ะ จะทำเป็นห้องรับรองผู้สูงอายุหรือว่าห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นในส่วนของครัวที่อยู่หลังบ้านค่ะ ต่อมาค่ะเราไปชมชั้น 2 กัน อันนี้คือห้องนอนใหญ่ที่หันหน้าออกทางหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีห้องน้ำใหญ่มากๆเลย ห้องน้ำนะคะก็ทำใหม่ค่ะ และอันนี้คือห้องนอนที่ 2 นะคะ ก็มี built-in ตู้นะคะ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีค่ะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ และนี่คือห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ชั้นบนอีกห้องนึงค่ะ ก็ทำใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์รีสอร์ทหน่อย และนี่คือห้องนอนที่ 3 นะคะ ที่อยู่ชั้นบนค่ะ ก็เดี๋ยวเจ้าของก็จะเคลียร์ของใช้ส่วนตัวบางอย่างออกให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พาชมบ้านชั้นบนชั้นล่างแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะโบพาไปชมส่วนกลางก่อนนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีสวนสาธารณะฟิตเนสนะคะ คือต้องบอกว่าเมื่อกี้วิวสระว่ายน้ำนะคะ วิวดีมากๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มองหาบ้านนะคะ ที่ราคาไม่เกิน 8 ล้านนะคะ ทำเลใกล้แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ แนะนำให้มาดูหลังนี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ